สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม PEETG.O.Y ครับ กดเลย กดเล่นเลยเนี่ย เปิดสายสัญญา ผมผมเปิดเพลงได้นะ แต่ว่าไม่เอาลงคลิป เปิดใส่หูฟังเอา เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก งานเข้าอีก คลิปก่อนก็ติดลิขสิทธิ์เซ็งเป็ดเลย ของคนที่ไร้หัวใจ แต่เธอไม่ได้จริงใจ เธอแค่จ้างมารัก ทำให้ฉันอกหักเพราะสัญญารักที่เธอให้ ในอันไหนที่สัญญาว่ารักกัน ควงแขนเธอและแขนพลางพลางหมดสัญญาจาง โอ้โหยิงยิงยิงโดนอีกเลย ไอเทมเลือดผมหมดเหรอวะ อ๋อเขาเลือดร้อยยี่นี่หว่า โอ้โห เอ็งจะคมไปเปล่า ร่วมตัวไป ออกบอกนานแต่ไรความหวัง เพราะน้ำคำของคนที่ไร้หัวใจ เธอไม่ได้จริงใจ เธอแค่จ้างมารัก จ้างควงแขนเธอและแทนพลางพลางหมดสัญญาจางทิ้งให้อ้างว้างแค่ลูกจ้างหัวใจ เธอไม่ได้จริงใจ เธอแค่จ้างมารัก ลอกกันมาเป็นแฟนและไงฉันหายใจในอันไหนที่สัญญาว่ารักกัน จ้างฉันมาควงแขนเธอและแทนพลางพลางหมดสัญญาจางทิ้งให้อ้างว้างแค่ลูกจ้างหัวใจ หมดสัญญาจางทิ้งให้อ้างว้างแค่ลูกจ้างหัวใจ โอ้โห ไม่ทันว่ะ ลอกกันมาเป็นแฟน และไงฉันให้ใจ ในอันในที่สัญญาว่ารักกัน จากฉันมาควงแขน เธอและแทนพลางพลางหมดสัญญาจาง ทิ้งให้อ้างว้างแค่ลูกจางหัวใจ โอ้โห ไอ้ทีเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันคมจริงเว้ย ค้นหาวิธีรักเขาให้ดี ใจพี่คนนี้เอาใจช่วยเธอ ค้นหาสัก ใจก็จะท้อขอยืนข้างเธอ เฮ้ย ไม่เด้ง ทำเขาให้ไววัน ทำให้เขาซึ้งว่าเธอนั้นดีเพียงใด <laughs> แต่ถ้าเขาไม่รับ รักพี่จะได้ไหม ถ้าเขาไม่สน สนใจพี่นะคนดี หมดตัวหมดใจรักเธอไปแล้วต้องขอโทษที อย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ใจพี่รักเธอจังเลย โห มันตึงจังวะ โห ฝั่งเราไม่กระดิกเลย ฝั่งของเราผมแจกไปสิบเอ็ดตัวเนี่ย ก็เขา พี่คงแอบเศร้า โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ย ยิงไม่ตาย ลองเปลี่ยนเป็น โอ เอ ดิ อ่ะเธอน่ารัก เธอสดใสซะเหลือเกิน แต่ถ้าเขาไม่รับ พี่จะได้ไหม ดูดิยิงไม่โดนอะไรนะ อะไร อะไรกันดิ เออโหจบตานี้พอเลยห้องนี้ ยิงไม่ออกเลยอะไรกันเลย
Helmet protection. Headshot.
โอ้โหมิกไดบู สี่มั้ง ไอ วี เนี่ยสี่มั้ง จำไม่ได้เหมือนกันตัวเก็บเสียงอะมิกไดบูอะ เอาของเล่นแรๆมันเล่นทำไมวะคน ก็เปลี่ยนแม็กเร็วดีนะผมชอบอะไรเงี้ย
Headshot.
โดดมาก
Chain headshot.
ติดขื่อทุกนัดเลยอะไรวะ เล็งได้ประยุทธ์มาก
Chain headshot.
โคตรกากเลยผม
Win.
ยิงหัวไปเลยที่กากมาก เดี๋ยวไปเล่นวางบอมเลยอ่ะ ใส่ชายาเราเล่นประจำดีกว่าเรา ผมชอบอย่างนี้นะผมชอบมาหักล้างกันนะ อย่าให้คงใจสักที จะไม่ร้องโอ้โห แต่เบนแกห้องไหนวะเนี่ย บอกเหตุผลสักคำแล้วฉันจะจำ ว่ารักของฉันไม่ทันสมัยให้เธอต้องเหนื่อยเหลือเกิน เธออยู่กันไปเธอคงไม่เพลิน อ้าว ดิสผมมันก็ไม่มีใครเข้ากันเลยเว้ย ว่ารักที่เคยแน่นอน สักวันย่อมแปรผันได้ เมื่อรักมันกินไม่ได้แต่คนเรา ยังหิว จะไม่ร้องโอ้โห
Double kill.
โอ้โห เอช เค ตัวใหม่วะ สกินใหม่ เหลือหก โหยไม่ทัน ยิงเบามากนะบอกเลยต้องยิงในระยะ
Double kill. Headshot. Chain headshot.
ใช้อาการปิงให้เป็นประโยชน์ครับ <laughs> โอ้โห ไม่ตาย อันนี้เน็ตเน็ตผมเน็ตผม warp ปะเนี่ย เน็ต warp เน็ต warp เน็ต ping เน็ต ping
Headshot. Triple kill.
ไม่ตายด้วย ใส่คมสี่สไนสี่มายิงยากหน่อยนะ <laughs> ถ้ายิงหัวได้อยู่ ผมเล่น เอส ซี อะปกติใช้ระยะนี้ ยิงแต่หัวช่วงนั้น มันก็เลยชินไป โอ้ยเด้ง อะไรวะ วิกเด้งไม่แตก ขวายิง ถ้าเพื่อนดันออกไปข้างหน่อยนะแบบนี้ผมยืนได้สบายเลยนะเพื่อนไม่ดัน เพื่อนเขาเล่นไม่ค่อยดัน เจ็บ เจ็บบอกเลย เจ็บ เติมสองปุกเลยอะดูดิ น่าจะเรียนห้าสิบมั้ง ทางนี้ก็เติมเต็มมีตังค์อยู่แล้ว
Double kill.
โหยโดน เออออกช่วยยิงกันหน่อย
Headshot. Double kill.
โหยหัวแตกแล้ววะ ขอเอา โอ้โห โดนสวน อ๋อ ไม่ตาย <laughs> เราต้องเดี๋ยวต้องไปถอดคุมสีแล้ว เล่นสไนอย่างเดียวเลย ระยะ
Chain stopper.
ยิงตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ร้อนมาก่อนนะสู้ชายากู ไอ้หมูเขียวตาล ลอยแต่หลายประสบการณ์ ได้ไม่นานพี่หลวงทำนาย คนดีมากมาย ไม่ยอมเดินตาม กลับต้องมาพบ โอ้ย มันเงินคมจังวะ โอ้โหอ้วนไม่ตาย ยิงระยะดีกว่า
Double kill. Headshot.
โหโดนสวนเม็ดเดียวแตกเลยวะเอาเรื่อง โอ้ย ไหนขอลองเล่นบ้างที่โบราณเนี่ย มีตั้งหกวันใช่ไหมเยอะเกิน เล่นฉายาประจำเลยนะ โอ้โหไปโดน เดิน เดินลืมดูทาง แตกเลย ยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ย พอเล่นไทเกอร์เราดีกว่า ไว้ไทเกอร์ โอ้โหดูสวนร่วงเลยว่ะ โอ้ยที่หนึ่งเรายิงคนเดียวเลยว่ะ เราจะติดลบอยู่แล้ว ไม่ได้คิว อะไรกันนี่พระเจ้า <laughs> ติดสี่แปดตัวแล้วเนี่ย สักกว่าเท่าทุนเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
Headshot.
สวย
Blue team win.
<laughs> ยิงอะไรของผมไปเนี่ย <laughs> เวทเวชยาเลย เหมือนรู้สึกเหมือนยิงมันยิงไม่เข้าเลยว่ะ จริงเนี่ยเหมือนมันยิงไม่เข้าจริงๆนะ ไม่รู้มันถึกไหมเปล่า หลังเขื่อนอย่างเงี้ย มันเจ็บจนทนไม่ได้ ก้มลงกราบแม่ให้แม่ไปแล วันหายจะบวชไม่สึกไปจนตาย ไม่อยู่ให้อายว่าที่เจ้าสาว เลือคืบเดียวเราใจพี่บ่าว ไม่ถึงต่อเช้า ยามซบพี่บ่าว ถ้าน้องไม่ว่าง ก็ไม่ต้องมา โอ้โห ดูเขายิงไง ปืนมันแรงมากเลยว่าอะไรเนี่ย
Chain stopper.
ขอมั่งดิ เล่นจังเลยเนี่ย เอส เอส สาม เนี่ย ให้เรากูสายจะไม่จับแล้วนะ เอ้า เหมือนฝ่าผ้ามอนรับสองด้วยมือที่สั่น อ้าวค้าง เน็ตผมค้าง โอ้โห โดย เอฟ สาม ยิง วัด แตก อะไรกันนี่ อ้าว โอ้โห หลุดเรียบร้อย